สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สาธารณรัฐสิงคโปร์ เฝ้าทูลละอองพระบาท
วันที่ 10 มกราคม 2567 เวลา 9:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐสิงคโปร์เร็วกว่าที่ประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณห้องไลบรารีโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลสิงคโปร์พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายลอเรนซ์ วองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสาธารณรัฐสิงคโปร์เฝ้าทูลละอองพระบาท รองนายกรัฐมนตรีกราบบังคมทูลเรื่องความสัมพันธ์ด้านต่างๆของสิงคโปร์กับไทยเช่นด้านพลังงานด้านการค้าการท่องเที่ยวการทหารรวมทั้งความร่วมมือทางพลังงานการท่องเที่ยวของภูมิภาคเอเชีย การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศพัฒนาไปในทางที่ดีและสิงคโปร์ยินดีรับเสด็จเสมอ
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
เวลา 11 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปภัตตาคารเจดโรงแรมเดอะฟูลเลอร์ตันสิงคโปร์ในเตียวชีเฮนรัฐมนตรีอาวุโสและรัฐมนตรีประสานงานด้านความมั่นคงแห่งชาติสาธารณรัฐสิงคโปร์ตั้งพระกยาหารกลางวันถวาย
I still keep the picture with Singapore.
Oh, good. <laughs> Glad you like it.
ตอนบ่ายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์อารยธรรมเอเชียพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำสิงคโปร์เป็นอาคารเก่าแก่ทางประวัติศาสตร์มีห้องจัดแสดง 11 ห้องเป็นที่รวบรวมศิลปะวัตถุและโบราณวัตถุล้ำค่ากว่า 1,300 ชิ้นจากแหล่งอารยธรรมต่างๆในเอเชียทั้งจีนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอเชียใต้เอเชียตะวันตกอารยธรรมอิสลามและไทยพิพิธภัณฑ์ตั้งขึ้นปี 2536 และในปี 2546 ได้เปิดพื้นที่แสดงเพิ่มไปทางอาคารที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำสิงคโปร์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรนิทรรศการ Manila Galleon from Asia to the America เป็นนิทรรศการชั่วคราวแสดงระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 ถึง 17 มีนาคม 2567 พิพิธภัณฑ์ร่วมมือกับพิพิธภัณฑ์ซานออกัสตินกรุงมะนิลาและกลุ่มพันธรักษ์อิสระที่เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมเม็กซิกันและศิลปะพื้นบ้านจัดขึ้นเพื่อแสดงศิลปะและวัฒนธรรมที่เกิดจากการเชื่อมโยงทางการค้าระหว่างเอเชียกับอเมริกาและยุโรปแสดงให้เห็นถึงบทบาทเมืองท่าในการแลกเปลี่ยนและหลอมรวมวัฒนธรรม นิทรรศการจัดแสดงผลงานกว่า 140 ชิ้น ตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 ถึง 20 แสดงให้เห็นว่าผู้คนสินค้าและแนวคิดที่หมุนเวียนผ่านเมืองท่าอย่างกรุงมะนิลาและเม็กซิโกซิตี้ทำให้เกิดวัฒนธรรมร่วมกันเป็นเอกลักษณ์และเกิดสังคมที่มีวัฒนธรรมผสมผสานกัน ในนิทรรศการมีแผนที่เส้นทางการค้าที่เชื่อมโยงกรุงมะนิลากับต่างประเทศในศตวรรษที่ 16 ถึง 19 ความเชื่อมโยงของวัฒนธรรมของเม็กซิโก ฟิลิปปินส์ สเปน แสดงประติมากรรมโบราณวัตถุ เครื่องประดับโบราณ เช่น สร้อยคอ ต่างหูทองคำ เส้นทางเดินเรือ แสดงให้เห็นถึงต้นกำเนิดของสินค้าชนิดต่างๆ และความคิด ความเชื่อของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับเม็กซิโกและยุโรป ผลิตผลจากธรรมชาติเช่นเครื่องเทศ ช็อกโกแลต เป็นเครื่องดื่มยอดนิยมในชนชั้นสูงของสเปน และขยายไปยังยุโรป อเมริกาเหนือ และมาถึงฟิลิปปินส์ในปีคริสตศักราช 1670 ในส่วนนี้มีโบราณวัตถุที่น่าสนใจได้แก่ กาสำรับใส่ช็อกโกแลต มีต้นกำเนิดมาจากหม้อลายครามของจีน นอกจากนี้มีเรื่องอาหาร วัฒนธรรมเรื่องอาหาร พืชที่เป็นอาหารและเป็นเศรษฐกิจสำคัญ เช่น มันฝรั่ง มะเขือเทศ พริก ยาสูบ ข้าวโพด และยางพารา ซึ่งเป็นพืชทางอเมริกาใต้ นิทรรศการเครื่องเงินแสดงให้เห็นว่าเรือเกลเลียนที่ใช้เงินตราเป็นสกุลเงินแรกของโลกและใช้แลกเปลี่ยนทางการค้ามีโบราณวัตถุที่น่าสนใจได้แก่หีบเงินผลงานของช่างชาวจีนและฟิลิปปินส์ที่ได้รับอิทธิพลมาจากกลุ่มมิชชันนารีสะท้อนการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมเอเชียและความเชื่อจากตะวันตก นิทรรศการเครื่องเรือนและของใช้ชาวฟิลิปปินส์ที่ได้รับอิทธิพลการออกแบบจากจีน ญี่ปุ่น สหรัฐ เม็กซิโก ภูมิภาคยุโรป และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น โต๊ะ ฉากกั้นห้อง และภาพวาดทูตชาวญี่ปุ่น เครื่องกระเบื้องต่างๆ เช่น จาน โอ่ง และขวด นิทรรศการสิ่งทอแสดงให้เห็นว่าการค้าทางเรือมีอิทธิพลทางศิลปะด้านแฟชั่น สิ่งทอและเครื่องประดับ เช่น เสื้อคลุมของนักบวชทำในจีนแต่เข้ารูปในสเปน ผ้าคลุมไหล่ ชุดแต่งงาน และชุดประจำชาติฟิลิปปินส์ที่ทำจากเส้นใยสับปะรด ส่วนการจัดแสดงศิลปะในศาสนาคริสต์อาทิ เครื่องใช้ที่ตกแต่งด้วยภาพของนักบุญในศาสนาคริสต์ของใช้ในการประกอบพิธีทางศาสนาคริสต์แสดงให้เห็นว่าเส้นทางการเดินเรือทำให้ศาสนาคริสต์แผ่ขยายจากยุโรปเข้าสู่เอเชีย จีน อินเดีย และฟิลิปปินส์ นิทรรศการต้นไม้แห่งชีวิตเป็นผลงานที่สะท้อนการหลอมรวมของสังคม แสดงให้เห็นถึงสีสันและวัฒนธรรมร่วมกันระหว่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และอเมริกาใต้ แสดงภาพความเชื่อมโยงและความสัมพันธ์ระหว่างบรรพบุรุษกับผู้ที่สืบทอด การเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์อารยธรรมเอเชียทำให้เห็นถึงเรื่องของความสัมพันธ์ด้านต่างๆระหว่างประเทศและทำให้คนเห็นว่าความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่ดีส่งเสริมสันติภาพและความเข้าใจระหว่างกันวัฒนธรรมไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆและเป็นเรื่องความสัมพันธ์ทางความคิดการค้าศิลปะทำให้เกิดสังคมที่มีการติดต่อค้าขายรับวัฒนธรรมความคิดระหว่างกันแล้วนำมาปรับให้เป็นวัฒนธรรมของตนเกิดเป็นเอกลักษณ์ของประเทศนั้นๆ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากสาธารณรัฐสิงคโปร์
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 14:19 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 404 เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานชางงีสาธารณรัฐสิงคโปร์ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการมีคณะรัฐมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อัยการทหารตำรวจพลเรือนแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจผู้แทนสภากาชาดไทยผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ซึ่งข่าวพระราชกรณียกิจที่สาธารณรัฐสิงคโปร์โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจะนำเสนอในวันต่อไป เวลา 17:21 น.เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายมนูสิทธิประสาทณเมรุวัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนครซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็งปอดเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2566 สิริอายุ 65 ปี นายมนูสิทธิประสาทเกิดเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2501 เป็นบุตรของนายอเนกและนางรัตนมณีสิทธิประสาทมีพี่น้อง2 คนจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ และระดับปริญญาโทคณะรัฐศาสตร์สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้านชีวิตการทำงานเริ่มทำงานในภาคเอกชนอาทิผู้จัดการสายญี่ปุ่นบริษัทมิซุย OSK Lines จำกัด ผู้จัดการภูมิภาคเอเชียบริษัทยูนิตไทยไลน์จำกัด ต่อมามีโอกาสทำงานด้านการเมืองและงานด้านศึกษาอบรมและค้นคว้าวิจัยเพื่อส่งเสริมการค้าและการพัฒนาในตำแหน่งรองผู้อำนวยการและที่ปรึกษาสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาองค์การมหาชนหรือ ITD และเป็นผู้อำนวยการสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาองค์การมหาชนในปี 2565 ถึง 2566 ยึดหลักการทำงานคือการรู้จักตนเองและเรียนรู้ตลอดชีวิต รู้จักกาลเทศะและจังหวะเวลาและความเป็นสุภาพบุรุษในทุกด้าน ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางนวนิตสิทธิประสาทมีบุตรี3 คน
ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรมหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิจการินีพิริยพัฒน์รัฐสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในวันที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2567 ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเปิดงานฉลองครบ 30 ปีศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรห้วยซอนห้วยซั่วหลัก 22 เมืองนาไซทองและทอดพระเนตรนิทรรศการผลการดำเนินงานโครงการของศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรดังกล่าว จากนั้นจะทอดพระเนตรการดำเนินงานของโรงเรียนวัฒนธรรมหลัก 67 เมืองโพนโฮง นอกจากนี้จะทรงพบกับนายทองลุนศรีสุลิตประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและนางปานิยาท่อตู้รองประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบินพระที่นั่งซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายเสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานครในวันศุกร์ที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2567 เวลา 7:45 น.และจะประทับเครื่องบินพระที่นั่งซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายเสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานครในวันเดียวกันเวลา 21:30 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 12 มกราคม พุทธศักราช 2567
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาประจำปีการศึกษา 2564 วันนี้เวลา 10:02 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาประจำปีการศึกษา 2564 ณ อาคารหอประชุมธำรงบัวศรีมหาวิทยาลัยบูรพาอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ในการนี้มีพระภิกษุเข้ารับการถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์1รูปและผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์จำนวน2คน และถวายปริญญาบัตรแด่พระสงฆ์ผู้สำเร็จการศึกษาจำนวน4รูปและมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรรวม 3,534 คน โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ให้โอวาทความว่า ความสำเร็จนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการเมื่อได้รับความสำเร็จในขั้นต้นคือความสำเร็จทางการศึกษาแล้วบัณฑิตย่อมปรารถนาที่จะได้รับความสำเร็จในชีวิตและกิจการงานอันเป็นความสำเร็จที่สูงขึ้นไป ความสำเร็จดังที่กล่าวนอกจากจะหมายถึงความก้าวหน้ามั่นคงในการประกอบอาชีพและการมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีแล้ว ยังมีสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นความสำเร็จสูงสุดด้วย คือการดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างราบรื่นมีคุณภาพและมีความสุข การที่จะบรรลุถึงความสำเร็จดังกล่าวได้บัณฑิตต้องตั้งใจพยายามนำความรู้ความสามารถที่ได้สร้างสมมาจากการศึกษาไปใช้ประกอบกิจการงานสร้างตัวสร้างฐานะและดำเนินชีวิตโดยมีศีลธรรมกำกับประคับประคองทุกเมื่อจึงขอให้ทุกคนนำสิ่งที่พูดนี้ไปยึดถือปฏิบัติจะได้สามารถสร้างสรรค์ความสำเร็จในชีวิตและกิจการงานได้อย่างยั่งยืนแท้จริงสมดังที่มุ่งมา่ปรารถนา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ราชการจังหวัดเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำพล พงษ์สุวรรณผู้ราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่10ตำรวจโทธนกฤษใจห้าวเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่บริเวณด้านหน้าร้านค้าที่บ้านลูบูกายะ บริเวณ บ้านบริวารบ้านบือซูอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่10มกราคม2567และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา ส่วนที่จังหวัดสงขลาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมนึกพรหมเขียวผู้ราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่10ตำรวจโทวัชระมยะเฉียวเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันและเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่และครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่อำเภออมก๋อยและอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ที่พระพลาทรงงานโครงการช่วยเหลือราษฎรบ้านซีแปรอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งตั้งอยู่ภายในโรงเรียนบ้านซีแปรอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่โครงการโดยเป็นโครงการที่จัดตั้งขึ้นสนองพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร ตลอดจนอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่าต้นน้ำบริเวณบ้านซีแบรบ้านปรอโพบ้านห้วยยาบบ้านห้วยขนุนตำบลแม่ตื่นรวม352ครัวเรือน ในช่วงบ่ายไปติดตามการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์ตามพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองซึ่งจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2547 โดยขยายผลมาจากอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนสนองพระราชดำริเพื่ออนุรักษ์กล้วยไม้รองเท้านารีกล้วยไม้ไทยที่หายากและถูกลักลอบเก็บออกจากป่านำไปขายจนใกล้สูญพันธุ์ไปจากแผ่นดินไทย โดยโครงการได้ฟื้นฟูสายพันธุ์ได้ถึง 11 สายพันธุ์เป็นกลุ่มรองเท้านารีในพื้นที่สูงและมีการคืนสู่ธรรมชาติไปแล้วประมาณ 600 กอและขยายผลไปยังทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆอาทิเฟิร์นและไลเคนโดยเฉพาะไลเคนที่พบรอบพื้นที่โครงการประมาณ 200 ชนิด
องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชประสงค์จังหวัดเพชรบุรี วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลาง พร้อมด้วยพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรี รองประธานอนุกรรมการและคณะอนุกรรมการ เดินทางไปยังบริเวณศาลาอเนกประสงค์ บ้านดอนขุนห้วย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เพื่อความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการตามพระราชประสงค์ ดอนขุนห้วย รวมทั้งศูนย์เรียนรู้หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติ ในช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะตรวจเยี่ยมโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูแหล่งน้ำสนับสนุนพื้นที่โครงการตามพระราชประสงค์ดอนขุนห้วยสระเก็บน้ำข้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนขุนห้วยทั้งนี้โครงการตามพระราชประสงค์ดอนขุนห้วยก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2514 โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จังหวัดเพชรบุรีจัดสรรที่ทำกินบริเวณบ้านดอนขุนห้วยให้แก่ราษฎรนิคมสร้างตนเองเขื่อนเพชรที่ประสบปัญหาที่ดินทำกินไม่เพียงพอตลอดจนส่งเสริมให้ราษฎรในพื้นที่สามารถประกอบอาชีพได้อย่างถูกต้องเหมาะสมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของราษฎร
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพร้อมเวชภัณฑ์พระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดลำปางและจังหวัดลำพูน วันนี้ที่โรงเรียนวังแก้ววิทยาอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยนายวิลาศรุจิวัฒนพงศ์รองประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์เชิญผ้าห่มกันหนาวพร้อมเวชภัณฑ์พระราชทานจำนวน 2,500 ชุดไปมอบแก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอวังเหนือและตัวแทนชาวบ้านทั้ง 13 อำเภอเนื่องจากจังหวัดลำปางมีสภาพอากาศหนาวเย็นโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภองาวอำเภอวังเหนืออำเภอแจ้ห่มและอำเภอเมืองปานซึ่งเป็นพื้นที่ตอนเหนือของจังหวัดลำปางประชาชนขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มกันหนาวโดยทางจังหวัดได้บูรณาการร่วมหน่วยงานต่างๆให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้ว และที่หอประชุมเทศบาลตำบลก้ออำเภอลี้จังหวัดลำพูนเชิญผ้าห่มพระราชทานจำนวน 2,500 ผืนมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนและในอำเภอทั้ง 8 อำเภอเป็นผู้แทนรับมอบเพื่อเชิญไปมอบในพื้นที่ต่อไปช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นการได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้คุณกมลวรรณสุนทรธรรมและดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ